น่ากลัวที่สุดคือเวลาลูกค้ามาขอเครดิตแล้วเราให้ท้ายสุดเขาก็มาเบี้ยวหนี้เราฮะค่อนข้างหนักอยู่ครับเพราะหลายร้อยล้าน
ผู้ซื้อรายนั้นๆเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน โดยวิธีการที่เราไปสั่งซื้อข้อมูลจากต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อไม่ชำระเงินเข้ามา Exim ก็พร้อมที่จะชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fails Over by Exim Bank and Special Guest นะครับ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปถอดบทเรียนความเฟลครับ พร้อมกับพูดคุยเบื้องลึกเบื้องหลังในการทำธุรกิจที่น่าสนใจกับผมแคนอติรุธนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันนะครับ ท่านแรกครับ ต้อนรับคุณแต๊กรวิศักดิ์วณิชจักรวงศ์ครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทนครหลวงค้าข้าวจำกัด ผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทย สวัสดีคุณแต๊กครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ต้อนรับครับคุณนออภิรัตน์แสงธงทองนะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายส่งเสริมการรับประกันการส่งออกและการลงทุน ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ EXIM Bank ผู้สนับสนุนธุรกิจคนตัวเล็กให้ส่งออกได้อย่างมั่นใจนะครับ คุณนอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแต๊กครับสวัสดีครับท่าน
ต้อนรับเข้าสู่
พี่ครับ
ผู้ชมครับ
รายการของเรานะครับ Fails Over by EXIM Bank นะครับอย่างแรกอยากให้ทางคุณแต๊กเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะที่มาที่ไปนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ ธุรกิจของเราจริงๆเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับก็คือทำตั้งแต่รุ่นคุณพ่อกับคุณอาผมนะฮะเราบริษัทนครหลวงค้าข้าวเนี่ยก่อตั้งปี 2520นะฮะปีนี้ก็ปีที่
ครับ
46 แล้วนะครับ ก็เราก็เริ่มจากธุรกิจเล็กๆก็คือเป็นโรงสีนะครับแล้วก็มีการขยายโรงสีจนขยายเป็นผู้ส่งออกนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะ46 ปีปัจจุบันเราส่งออกประมาณปีละ1ล้านตันนะครับ ก็ส่งไปทุกตลาดนะส่วนใหญ่ก็ทั้งในเอเชียนะครับญี่ปุ่นจีนอินโดนะครับ
ครับ
ไปแอฟริกานะครับไปตะวันออกกลางอเมริกาก็ส่งออกไปหลายๆที่ครับ
ครับ
ครับ
คราวนี้เนื่องจากรายการของเรานี่ Fails Over แสดงว่าในช่วงเวลาในการทำธุรกิจที่ผ่านมาต้องเจอเรื่อง
ครับ
fail หรือว่ามีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าโอ้กระทบกับธุรกิจของเรามาก
อ๋อ ครับครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่ามีบ้างนะครับ
ๆครับ
อาจจะต้องเรียนโดยรวมก่อนนะครับว่าธุรกิจข้าวจริงๆเนี่ยนะครับ ลักษณะของลูกค้านะครับอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปมีหลายประเทศนะฮะก็จะมีทั้งลูกค้าที่เป็นรัฐบาลซื้อนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะญี่ปุ่นอินโดนีเซียมาเลเซียพวกนี้เป็นรัฐบาลซื้อเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
ครับ
ถ้าหลังๆเนี่ยเป็นลูกค้าเป็นเอกชนก็เยอะนะฮะซึ่งก็ในหลายทวีปแต่ถ้าเอกชนที่เป็นประเทศที่พัฒนาไม่ว่าจะอเมริกายุโรปออสเตรเลียไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นลูกค้าเอกชนในแอฟริกาตะวันออกกลางเนี่ยจะค่อนข้างปัญหาเยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็ปัญหาหลักที่เยอะมากๆเลยก็คือปัญหาเรื่องการชำระเงิน นะครับ
ชำระเงินคือยังไงครับเขาจ่ายเงินเรา
ฮะ เขาไม่ค่อยจ่ายครับนั่นคือปัญหาไม่ค่อยจ่ายฮะปัญหาไม่ค่อยจ่ายคือต้องเรียนครับสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะขายไปทางแอฟริกาหรือว่าไปทางตะวันออกกลางเนี่ยเราจะขายผ่าน
เขาไม่ค่อยจ่าย
trader ก็คือเป็นลูกค้าที่เป็น trader ที่อยู่ในสวิสหรือสิงคโปร์
ครับ
พวกนี้จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเนื่องจากประเทศของทางแอฟริกาก็พัฒนาลูกค้าก็ออกมาซื้อตรงนะฮะทางเราก็มีการขายไปบ้างนะฮะซึ่ง ลูกค้ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาการจ่ายเงินเยอะที่สุดฮะไม่ว่าเวลาเปิด LC มาก็ LC จะติด นะฮะ discrepancy คือ มีข้อโต้เถียงให้เขาไม่จ่ายเงิน
หนักๆที่ทำให้เราถึงขั้นแบบเครียดไหมครับ
ประมาณ10ปีที่แล้วนะครับจริงก็มีลูกค้าอย่างที่เรียนก็คือเป็นช่วงที่เป็นลูกค้าเนี่ยในแอฟริกาออกมาซื้อโดยตรงนะฮะ
ครับ
อย่างลูกค้ารายนึงซึ่งผมอาจจะขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับซึ่งใหญ่มากนะครับเป็นบริษัทที่มียอดขายประมาณสัก600ล้านเหรียญ 2-3 หมื่นล้านบาทนะฮะณขณะนั้น แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากของทางประเทศเขาเองด้วยนะฮะมีต่างชาติเข้าไปถือหุ้นด้วยเราก็นึกว่า
อืม
น่าเชื่อถือ
อา
น่าจะปล่อยเครดิตได้นะเพราะหลายคนก็ให้เครดิตเขานะฮะ
ครับ
แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็ไปประสบปัญหาของภายในบริหารการบริหารของเขาเองเพราะเขาทำธุรกิจหลายชนิดเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้าวแต่ไปมีปัญหาเรื่องโกโก้นะฮะขายโกโก้ท้ายสุดเขาก็มาเบี้ยวหนี้เราฮะครับก็ค่อนข้างหนักอยู่ครับเพราะหลายร้อยล้าน
หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยเราส่งข้าวไปแล้ว
ครับ
แต่เขาเบี้ยว
ใช่เบี้ยวเหรอครับ
เป็นร้อยล้าน
ฮะครับครับ
โอ้โฮ100 ล้านนี่เครียดไหมตอนนั้น
ก็เครียดนะครับ <laughs> ก็เครียดอยู่เครียดมากครับเพราะตอนนั้น
โอ้โฮ
ปัญหาของลูกค้ารายนี้เนี่ยอย่างที่เรียนก็คือ นะฮะทำธุรกิจหลายประเทศเวลาปัญหาอันแรกเลยไม่รู้จะตามที่ไหนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะฮะ
อืม ครับ
ก็ต้องจ้างทนายหลายๆที่นะครับ
ครับ
ก็หาตัวค่อนข้างยากครับ
ผมอยากรู้ว่าในความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ทำธุรกิจนะครับอยู่ดีๆวันหนึ่งทำโฟลว์อยู่
ครับ ครับ
แล้วกลายเป็นหนี้ก้อนเบ้อเริ่มขึ้นมาประมาณ 200 ล้านอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับครับ
ในความรู้สึกณช่วงเวลานั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็นึกถึงเลยครับว่าประกันของทาง Exim ที่เคยมาเสนอเนี่ยครับน่าจะควรทำณวันนั้นเพราะว่าจริงๆ
อ๋อเสนอไปแล้วด้วย
เคยเสนอเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่เคยนึกนะครับเพราะว่าจริงๆค่าประกันเนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าการแข่งขันธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องไปแข่งนะครับมัน
ครับ
จะ 0.5% จะเท่าไหร่มันก็ต้องเราก็ต้องไปแข่งนะครับ
ครับ
เราก็นึกว่าจะไปประหยัดตรงนั้นปรากฏท้ายสุดแล้วพอมานั่งนึกแหมมันไม่คุ้มมากๆเพราะว่าเราถ้าเราทำเนี่ยนะครับมันช่วยรับประกัน
อืม
ความเสี่ยงได้เยอะแล้วก็นึกถึง 90% ของ200ล้านเนี่ยนะครับมันก็ทำให้การตัดสินใจมันอาจจะ แก้ปัญหาได้ดีขึ้น
ตอนนั้นคิดไหมครับว่าธุรกิจจะรอดหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่รอด
ก็ต้องเรียนว่าคือก็ต้องบอกว่าทำธุรกิจมา เราก็มี capital base ที่ดี 200 กว่าล้านก็ถือว่าเยอะแต่ว่าธุรกิจรอดครับรอดเพียงแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่จะไปเสียตรงนั้นอยู่ดีครับ
อืม คราวนี้ก่อนที่จะไปดูนะฮะว่าแก้ปัญหาอะไรยังไงนะขอไปที่คุณนอหน่อย
ครับ
คือตอนนั้นยังไม่ได้พบเจอกัน
ยังเลยครับ
ไม่ได้รู้เรื่องนี้กันถ้าเกิด
ยังครับยัง
ครับ
เป็นเคสกรณีแบบนี้ครับทาง EXIM Bank เนี่ยมีวิธีป้องกันยังไงบ้างก่อนที่จะเกิดเรื่อง
ครับต้องขออนุญาตแนะนำองค์กรนิดนึงก่อนนะครับ
ครับ
EXIM Bank เนี่ยเป็นสถาบันการเงินของรัฐนะครับสังกัดกระทรวงการคลังนะครับ Mandate ของ EXIM Bank ก็คือการสนับสนุนภาคส่งออกนะครับเพราะว่าเป็นกลไกหลักในการพัฒนาประเทศนะครับทีนี้เราจะมีบริการตัวหนึ่งครับที่เราเรียกว่าบริการประกันการส่งออกนะครับอันนั้นจะช่วยเหลือผู้ประกอบการในการป้องกันความเสี่ยงจากการค้านะครับความเสี่ยงจากการค้าระหว่างประเทศเนี่ยที่ผู้ประกอบการเจอก็คือเรื่องของคู่ค้าไม่ชำระอย่างที่คุณแต๊กพกนะครับโดยปกติอย่าง
ครับ
ที่ประสบการณ์ที่เคยมีนะครับก็คือว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่จะเจอคู่ค้าจากงานนิทรรศการต่างงานแฟร์ต่างๆนะครับ
ไปพบเจอกันพวกงานแฟร์
ไปพบ ใช่แล้วก็มีคำสั่งซื้อมานะครับแล้วก็ผลิตสินค้านะครับแล้วก็ส่งออกให้นะครับโดยที่อาจจะส่งออกเป็นเทอมอย่างที่คุณแคนว่านะครับคือไม่ได้รับชำระเงินก่อนนะครับแต่ว่าส่งสินค้าให้เขาก่อนแล้วก็รอให้เขาชำระเงินเข้ามานะครับทีนี้ความเสี่ยงเกิดขึ้นละนะครับเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าคนที่มาซื้อของเราเนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
นะครับโดยบริการตัวนี้นะครับ flow ก็คือว่าเราจะวิเคราะห์ตัวคู่ค้าก่อนนะครับทางบริษัทก็จะแจ้งผมมาว่าเราจะค้าขายกับผู้ซื้อราย 1 2 3 4 5นะครับแล้วก็แจ้งชื่อมานะครับผมก็จะดูว่าผู้ซื้อรายนั้นๆเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนโดยวิธีการที่เราไปสั่งซื้อข้อมูลจากต่างประเทศ
อา
นะครับ ข้อมูลที่ได้เนี่ยครับจะบอกเลยว่า คู่ค้าเนี่ยก่อตั้งมานานแค่ไหนแล้วนะครับมีคนงานกี่คน
ครับ
นะครับ มีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ธุรกิจของเขาเป็นยังไงตอนนี้บวกหรือว่าลบอยู่นะครับเขาเคยเบี้ยวหนี้ใครหรือเปล่านะครับ ก็ข้อมูลเหล่านั้นเอามาประมวลผลนะครับแล้วก็แกรนเป็นวงเงินให้นะครับพอบริษัทค้าขายถ้าค้าขายและผู้ซื้อชำระเงินเข้ามาตามปกติเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อไม่ชำระเงินเข้ามา
อืม
Exim ก็พร้อมที่จะชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้ความคุ้มครองที่ Exim คุ้มครองนะครับก็คือเรื่องของ ความเสี่ยงทางการค้ากับความเสี่ยงทางการเมืองนะครับ
ถามทางคุณแต๊กบ้าง
ครับ
อยากให้เล่าข้อดีของการทำประกันการส่งออก
ครับ
ให้ฟังหน่อยนะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยศึกษาอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ข้อดีจริงๆคือยังไงในฝั่งของคุณแต๊กครับ
ครับ ครับโอ้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่คุณอบอกนะฮะก็คือมันทำให้สบายใจในการขายนะครับเวลาขายเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจมากนะครับว่ามีปัญหาอะไรเราแก้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือ เวลาที่มีปัญหานะฮะก็ตรงอย่างที่คุณอบอก 100% นะฮะก็คือว่ามีปัญหาปุ๊บสามารถเคลมได้ก็ 8-90% ขึ้นอยู่กับนโยบายที่เราทำถูกไหมครับ และอย่างที่เรียนก็คือข้อดีมันไม่ใช่ว่าเราได้แค่เงินคืนนะฮะก็คือชื่อของ Exim เวลาที่คุณอมบอกว่าส่งจดหมายไป gentle reminder เนี่ยลูกค้าเนี่ยให้ความสำคัญนะฮะคือเวลาเราไปถามเองเนี่ยไม่ค่อยสนใจแต่เนื่องจากว่าพอเป็น
ครับ
Exim ซึ่งเป็นแบงก์รัฐนะฮะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทางลูกค้าบางเจ้าที่ชะลอการจ่ายเงินก็กลับมาชำระเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่เรียนก็คือเรื่องของการ recovery ของความเสียหายนะครับอย่างที่ ยกตัวอย่างที่เคสตัวเองไปตามเองโดยที่ไม่มี Exim เนี่ยนะฮะได้ไม่เกิน 10-20% นะครับ
ครับ
พอมี Exim เนี่ยเนื่องจากว่าทาง Exim เนี่ยจะรู้ถึงข้อกฎหมายในแต่ละประเทศนะฮะสามารถที่จะแนะนำได้ว่าเอเจนซี่คนไหนที่ในการ collect เนี่ยนะครับ
ถูกครับ
เหมาะคนไหนเหมาะกับประเทศไหนนะฮะซึ่งก็สามารถที่จะไป
อืม
recover ได้มากนะครับในสิ่งที่เสียหายไปนะฮะอันนี้เราก็ได้จริงๆครับ
ครับ ครับ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดอยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการในตอนนี้ที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าทำอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
มีสิ่งไหนที่ควรทำหรือว่าไม่ควรทำบ้างฝากแชร์หน่อยครับ
ครับ ครับ ได้ครับก็คือทำธุรกิจส่งออกเนี่ยนะอย่างที่เรียนก็คือมันก็คงมีการแข่งขันโดยทั่วไปนะครับแต่จริงๆสิ่งที่เราพยายามบอกทุกๆคนก็คือแข่งกันเนี่ยนะครับคือแข่งกันเรื่องของ คุณภาพสินค้านะครับเรื่องการบริการว่าเราบริการลูกค้าให้ดีราคาแข่งขันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ นะฮะได้แต่สิ่งที่ไม่ควรแข่งที่สุดเลยก็คือการแข่งกันไปให้เครดิตนะครับเพราะมันไม่ใช่ธุรกิจของเราเราไม่ใช่ธนาคารนะฮะแล้วเราก็ไม่เครื่องมือในโดยเฉพาะการให้เครดิตโดยที่ไม่มี
ครับ
เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงตัวนี้เนี่ยอันตรายมากๆครับโอกาสได้โอกาสเสียมากกว่าได้ครับครับ
ครับเราประสบพบเจอมาเองแล้ว
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ฝั่งคุณนอนะครับถ้าเกิดผู้ประกอบการธุรกิจรุ่นใหม่ๆถ้าเกิดต้องการทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นมีคำแนะนำยังไงบ้าง
ครับ ครับ ถ้าเกิดจะแนะนำผู้ประกอบการนะครับก็คือว่าทางบริษัทที่สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะครับ Exim เองสามารถให้ความรู้ได้นะครับนอกเหนือจากวงเงินนะครับ Exim สามารถบริการความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตลาดส่งออกนะครับขั้นตอนการส่งออกนะครับเทอมการชำระเงินที่เหมาะสมนะครับ Exim สามารถเป็นพี่เลี้ยงให้ตรงนั้นได้
ครับ
ณเวลาปัจจุบันเนี่ยโอกาสทางธุรกิจมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่อย่างที่เราเคยได้ยินว่าทุกวิกฤตมีโอกาส
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกโอกาสก็มีวิกฤตนะครับทีนี้ผู้ส่งออกเองเนี่ย ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยอุตส่าห์ไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับหรือจะเป็นเงินของตัวเองก็แล้วแต่นะครับในการลงทุนนะครับผลิตสินค้านะครับเพื่อที่จะส่งออกนะครับ เราทำสินค้าตามความต้องการของคู่ค้านะครับเราอุตส่าห์วิจัยพัฒนาอะไรก็แล้วแต่นะครับไปถึงที่ต่างประเทศนะครับไปออกงานแฟร์นะครับเสียเวลาบินเสียเวลาเดินทางไปนะครับ ถามกลับมาว่าความต้องการของเราจริงๆในการค้าขายต่างประเทศเนี่ย ยอดขายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราหรือเปล่า คำตอบผมว่าถ้าเกิดตอบว่าใช่คำตอบคือถูกครึ่งเดียวนะครับยอดขายเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างถ้ายอดขายที่เราขายไปแล้วเก็บเงินไม่ได้ นะครับอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่จะขายนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะของคนรุ่นใหม่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยก็ควรจะให้ความใส่ใจในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงด้วยนะครับส่งสินค้าไปแล้วควรจะได้เงินกลับคืนมานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามีความข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกนะครับก็ขอให้นึกถึง Exim
วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะทั้งคุณแท็กและก็คุณน้องมากๆขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ฟังกันแล้วนะครับความเฟลจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปครับถ้าเกิดเรานำความเฟลนั้นมาถอดบทเรียนแล้วก็แก้ไขนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการและนักธุรกิจทุกคนนะครับ EXIM Bank เติมความรู้เติมโอกาสเติมเงินทุนนะครับ Fails Over ถอดบทเรียนสู่ความสำเร็จในตลาดโลกกับ EXIM Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย สวัสดีครับ